ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของ สี่ checklist ข้อแนะนำการเลือกแว่น เมื่อ checklist ครบ สี่ ข้อนี้แล้ว หมอเชื่อเลยว่าตัวแว่นจะสวมใส่สบายบนใบหน้าในชีวิตประจำวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หวานนะคะ หมอสายตาจากมัธยาคลินิกนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของกรอบนะคะ รู้หรือไม่ว่ากรอบก็สำคัญไม่แพ้ตัวเลนส์เลย แว่นที่ไม่พอดีบนใบหน้านะคะ ก็จะทำให้ใส่ไม่สบาย หนักจนเกินไป มีอาการปวดหัว หรือบีบขมับจนเกินไปก็ได้นะคะ เมื่อแว่นใส่ไม่สบาย คนคนนั้นก็จะไม่ใส่แว่น และจะทิ้งแว่นนั้นไปเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือความกว้างของกรอบนะคะ กรอบแว่นนะคะ ไม่ควรกว้างเกินคิ้วจนเกินไปนะคะ ในคนที่ใช้ progressive ถ้าแว่นที่ไม่พอดีบนใบหน้า จะทำให้มีภาพบิดเบือนด้านข้างเพิ่มขึ้น จะทำให้มีอาการเวียนหัวมึนหัวได้ค่ะ ในส่วนของแว่นทั่วไปสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่ progressive จะทำให้แว่นไหลร่วงลงมาได้ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการไม่สบายตาและรำคาญได้ค่ะ ความสูงของกรอบนะคะ ถ้ายิ่งสูงจะทำให้ตัวแว่นมาชิดหน้าแก้ม ส่งผลทำให้ในคนที่ใช้ progressive จะเหลือบหา part อ่านหนังสือไม่เจอนะคะ และในคนที่ไม่ได้ใช้ progressive จะทำให้ตัวแว่นชิดหน้า และเลนส์จะเลอะความมันบนใบหน้าได้บ่อยขึ้น ผลที่ตามมาจะทำให้เราต้องเช็ดล้างแว่นบ่อยๆ และเลนส์จะเป็นรอยง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ ตัวแว่นควรจะมีแป้นจมูกนะคะ เนื่องจากคุณหมอและช่างแว่นจะสามารถปรับดัดแป้นจมูกให้คุณลูกค้าได้หากใส่ไม่สบายตาทั้งใน progressive และในเลนส์ทั่วไปนะคะ และอีกส่วนหนึ่งจะทำให้ตัวแว่นและตัวเลนส์ไม่เลอะเครื่องสำอางและความมันบนใบหน้านะคะ ในส่วนของขาแว่นนะคะ ขาแว่นไม่ควรเลือกให้ยาวหรือสั้นจนเกินไป จะเป็นขาลักษณะโอบศีรษะก็ได้ หรือเกี่ยวหูก็ได้นะคะ ขึ้นกับความชอบส่วนบุคคลเลย แต่ตัวแว่นควรจะเลือกให้กระชับศีรษะโดยไม่คับจนบีบขมับจนเกินไป และไม่ควรหลวมจนร่วง เนื่องจากจะใส่ได้ไม่สบายตาในระยะยาวนะคะ และรวมถึงทำให้ต้องเข้ามาดัดปรับแต่งแว่นบ่อยๆด้วยค่ะสี่ checklist ข้อแนะนำการเลือกแว่น หนึ่ง กรอบไม่ควรกว้างจนเกินไป ให้ไม่เกินขมับอยู่บริเวณหางคิ้วก็เพียงพอแล้ว สอง ตัวแว่นไม่ควรสูงจนเกินไปนะคะ สาม ตัวกรอบเวลายิ้มต้องไม่ติดแก้ม และเมื่อยิ้มแว่นต้องไม่ยกขึ้นนะคะ และ สี่ ตัวแว่นไม่ควรบีบขมับ และไม่ควรหลวมจนเกินไป เมื่อ checklist ครบ สี่ ข้อนี้แล้ว หมอเชื่อเลยว่าตัวแว่นจะสวมใส่สบายบนใบหน้าในชีวิตประจำวันเลยค่ะ